บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ มาอยู่กับนี่ ISUZU D-MAX Hi-lander ตัวสูงจากโรงงาน คันนี้ปี สองพันหก สองพันหก เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวยกสูงนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นี่ได้ไฟโปรเจคเตอร์ข้าวหลามตัด เพราะว่าเป็นตัวยกสูงเรียบร้อยแล้ว เปิดราคาเราแล้วก่อนเก็บงานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่ได้แบบนี้ไปเลยเดิมๆ ฝากระโปรงสีดำเราลงเล่มครบหมด ขี่เข้าด่านได้สบายเลยนี่ฝากระโปรงสีดำ เครื่องเดิมๆครับ ไม่มี remap พาไปชมรอบคันนะครับ ชมรอบคัน นี่ครับ Isuzu Hi-lander มาดูยางครับ มาดูยาง คัดทรงคัดซีสวยนะครับ ไม่ผุ ไม่ผุไม่ดาม นี่ มาดูท้ายราคาก่อนเก็บงานก็จะมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานบ้าง ราคานี้ยังไม่เก็บงาน แม็กไลเนอร์เรามีให้ครบครับแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ไม่ให้ครบ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุไม่มีทะลุ กระบะพื้น นี่ไม่มีผุไม่มีทะลุ ใส่แม็กไลเนอร์ มาดูข้างๆข้างนี้ครับ นี่แบบนี้นี่ คัดซีสวยครับ คัดซีสวย นี่ ราคานี้ก่อนเก็บงาน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้แบบนี้ไปนี่ ปั่นสีนิดหน่อยก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็สวยเลย ตามนี้ก่อนนะครับ ราคานี้ นี่ ได้กระจกไฟฟ้า ลองฟังเสียงสตาร์ทดูนะครับ คันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะครับ นี่เครื่องยนต์ปกตินะครับ ไม่มีเครื่องโชว์นี่เข้ามาดูข้างในได้เลย นี่ครับ ไม่มีเครื่องโชว์นะครับ ไม่มีไฟโชว์ ไฟโชว์ไม่ขึ้นนะครับ รอบอะไรขึ้นปกติ ความร้อนความร้อนปกติครับ เครื่องเสียงใช้ได้ปกติครับ วิทยุใช้ได้ปกตินะครับ แอร์คันนี้ โอ้แอร์หนาวเลยคันนี้ แอร์หนาวแอร์เย็น นี่คันนี้แอร์เย็นๆเลย นี่ครับกระจกไฟฟ้า ออโต้ใช้ได้ปกตินะครับ ทางซ้ายทางซ้ายก็ใช้ได้ครับ ทางซ้ายขึ้นลง ขึ้นลงได้ปกติครับ กระจกไฟฟ้า นี่ออโต้ด้วย ปรับกระจก ปรับกระจกก็ใช้ได้นะครับ ปรับกระจกใช้ได้ central lock central lock ใช้ได้หมดนะครับนี่เดี๋ยวพาไปฟังเครื่องยนต์ข้างหน้ากันดู นี่ครับเครื่องยนต์ เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ เครื่องของมันเร็ว มี เอ บี เอส นี่ เอ บี เอส โอ้คันนี้ ไอแทบไม่มีเลย ดูไอดิ ซูมดูไอใกล้ๆครับ เนี่ยไอไม่มีเลยอ่ะ ปกติอีซูอีซูส่วนใหญ่มันจะชอบไอ คันนี้ไม่ไอไม่ควัน ควันไม่ดำครับคันนี้ เครื่องเดิมๆ เครื่อง สองพันห้าร้อย เอกสารครบ นี่ ได้แบบนี้ไป นี่ฟังเครื่องเสียงเครื่อง ฟังเสียงเครื่องยัง นี่ฟังเสียงเครื่อง ประมาณนี้ครับ เครื่องไม่สั่นไม่สะดุด มาดูท้าย มาดูท้ายมีท่อ ท่อควันดำไหม มาดูท่อควันดำไหม นี่ท่อควันดำไหมไปดูท้ายควันดำเร่งเครื่องให้ดูครับ โอ้โห เร่งขนาดนี้ไม่มีควันเลย ควันไม่ดำ ไอไม่ไหล นี่ ล้างทำสะอาดให้ คุยกันได้ครับ วิดีโอคอลมาคุยกันได้ แอดไลน์มาคุย หรือให้เก็บงานเก็บสีตรงไหน เราคุยได้หมด จัดส่งทั่วประเทศครับ บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ